สวัสดีครับทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่น้องหมาและก็น้องแมวบางสายพันธุ์ มันจะมีการผลัดขนในช่วงฤดูต่างๆ โดยเรียกว่า blowing coat อาการขนร่วงในน้องหมานั่นเอง เป็นปัญหาใหญ่ที่ผู้เลี้ยงจำนวนมากจะต้องเจอครับ วันนี้เราเลยจะพาพบกับ สิบ สุนัขที่ขนร่วงเยอะที่สุดกันครับ จะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง เราไปชมกันเลย หนึ่ง ลาบราดอร์ รีทรีเวอร์ ลาบราดอร์มีขนสองชั้น ที่ประกอบไปด้วยขนชั้นนอกที่สั้น หนาและก็กันน้ำครับ ในขณะที่ขนชั้นในนั้นนุ่มและก็หนาแน่น ขนจะร่วงหนักปีละสองครั้ง โดยปกติแล้วจะร่วงในฤดูใบไม้ผลิและก็ฤดูใบไม้ร่วงครับ สอง German Shepherd สุนัขพันธุ์นี้มีขนหนาสองชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นนอกที่หนาแน่น และขนชั้นในที่อ่อนนุ่ม ขนร่วงอย่างหนักตลอดทั้งปี และยิ่งร่วงหนักในช่วงฤดูใบไม้ผลิและก็ฤดูใบไม้ร่วงครับ สาม โกลเด้น รีทรีเวอร์ โกลเด้นมีขนที่หนาแน่นและก็กันน้ำ ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นในที่นุ่มและก็หนา และขนชั้นนอกที่ยาวกว่าครับ ขนจะร่วงมากตามฤดูกาล โดยปกติแล้วจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วง สี่ ไซบีเรียน ฮัสกี้ ไซบีเรียนมีขนหนาสองชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นในที่หนาแน่นและอ่อนนุ่ม และขนชั้นนอกที่ยาวและก็ยาวกว่า ขนจะร่วงหนักปีละสองครั้ง โดยปกติแล้วจะร่วงในฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงครับ ห้า เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก เบอร์นีสมีขนที่ยาว หนา และก็เงางาม ซึ่งขนนั้นจะร่วงตลอดทั้งปี พวกเขายังมีแนวโน้มที่จะขนร่วงมากขึ้นในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงเมื่อขนชั้นในนั้นร่วงจนหมดครับ หก เซนต์เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดมีขนที่หนาแน่น ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นในที่นุ่ม และก็ขนชั้นนอกที่ยาวและหยาบ ขนร่วงอย่างหนักตลอดทั้งปี และยิ่งร่วงหนักในอากาศที่ร้อนในช่วงฤดูใบไม้ผลิและก็ฤดูใบไม้ร่วงครับ เจ็ด เชาเชา เชาเชามีขนที่หนา ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นในที่หนานุ่ม และขนชั้นนอกที่ยาวและก็ยาวเหมือนกัน ขนจะร่วงตลอดทั้งปี และต้องแปรงขนให้เขานั้นบ่อยๆ เพื่อป้องกันขนร่วงและก็ขนพันกัน แปด ซามอย ซามอยมีขนที่หนาสีขาวและนุ่ม ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นในที่นุ่มและก็หนาแน่น และขนชั้นนอกที่ยาวและก็หยาบ ขนเขานั้นจะร่วงอย่างหนักตลอดทั้งปี และจะร่วงหนักมากขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เก้า Australian Shepherd Australian Shepherd มีขนหนาสองชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยขนชั้นในนุ่มและก็หนาแน่น และขนชั้นนอกที่ยาวและก็หยาบ ขนนั้นจะร่วงหนักปีละสองครั้ง โดยปกติจะร่วงในฤดูใบไม้ผลิ สิบ บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์มีขนที่สั้นและก็มันเงา ซึ่งจะร่วงตามฤดูกาล โดยปกติแล้วจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง พวกเขายังมีแนวโน้มที่จะผลัดขนตลอดทั้งปี และต้องการการแปรงขนเป็นประจำ เพื่อให้ขนนั้นมีสุขภาพดีและก็เงางามต่อไป เป็นอย่างไรบ้างครับ สุนัขพวกนี้มีระดับการผลัดขนที่แตกต่างกันไป แต่ยังไงพวกเขานั้นก็ยังขนร่วงเยอะอยู่ดี บางตัวมีขนสั้นและเรียบ ซึ่งต้องการการ grooming เพียงเล็กน้อย ในขณะที่บางตัวนั้นมีขนที่ยาว และขนที่ฟู จะต้องแปรงขนบ่อยๆ เพื่อป้องกันการพันกัน หากคุณกำลังพิจารณาที่จะรับเลี้ยงหนึ่งในสายพันธุ์เหล่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเตรียมพร้อมสำหรับปริมาณการผลัดขนที่พวกเขานั้นจะผลัดขนด้วยนะครับ และเตรียมใจที่จะมอบเวลาให้กับการดูแลขนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ขนของเขานั้นแข็งแรงและก็เงางามต่อไป แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ